มีเป็นพิเศษครับก็คงพบปะพูดคุยกันกินข้าวกันธรรมดาครับ อย่างที่บอกก็ให้ พูดคุยกันจะได้รู้จักกันมากยิ่งขึ้นเข้าใจถึงสไตล์การทำงานของแต่ละท่านนะครับเพราะผมเองผมก็มาจากภาคธุรกิจด้วย นะครับการทำงานกับภาคการเมืองหรือสสเองก็อาจจะยังไม่ อาจจะมีความไม่เข้าใจกันก็ต้องพูดคุยกันให้ดีนะครับ
พรุ่งนี้พลเอกเข้าทำเนียบตอนเช้าเลย
ใช่ครับเข้าเรียบตอนเช้านะครับซึ่งเขาหมายกำหนดมาให้ไปถึงทำเนียบเวลา 10:30 น.นะครับก็คงรีบเข้าไปนะครับ
เรื่องงบประมาณนี่ งบของปีหน้าเราปรับไม่ทันมันจะมี ปัญหาในการทำงบปีต่อไปหรือว่าต้องกู้เพิ่มอะไรไหมคะ
ไม่ยังไม่ได้พูดคุยไปไกลขนาดนั้นนะครับปัญหาเรื่องงบประมาณไม่เคยบอกว่ามีปัญหา นะครับเพียงแต่บอกว่าอาจจะมีการช้าไปได้บ้างแต่ว่า เราอาสาเข้ามาบริหารจัดการประเทศแล้วนะครับเราก็มีขีดจำกัดเราก็ต้องทำไปให้ได้ครับ เรื่องนี้ก็คงเป็นเรื่องหนึ่งที่จะต้องพูดคุยกับทางคณะรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยวันนี้นะครับ
ไม่กระทบต่อนโยบายเงินดิจิตอลของปีหน้า
ไม่แน่นอนครับไม่แน่นอนครับแล้วก็ที่มีการ จากนักวิชาการที่ออกข่าวไปว่าจะมีการทยอยจ่ายทีละ 2-3 พันบาทไม่ใช่เป็นครั้งเดียวครับ ยืนยันครับ
นายก
เนี่ยประเดี๋ยวก็จะพูดคุยกันเรื่องนี้ห้องน้ำหรือว่าสถานที่ขึ้นมา ใช่ครับก็จะปรับปรุงให้ดีขึ้นครับผมคิดว่าการใช้คำพูดเราต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับไปรื้อไปอะไรพวกนี้หรือว่า มันฟังแล้วมันไม่ใช่อ่ะนะครับ ให้ทุกคนสบายขึ้นให้เข้ากับบริบทของการทำงานสมัยใหม่ขึ้น นะครับลดช่องว่างระหว่าง ฝ่ายบริหารกับประชาชนผ่านสื่อมวลชน ผมว่าใช้คำนี้จะดีกว่านะครับ
ไปดูตรงสองหลักเลยไหมคะหลัก
เดินผ่านไปครับเดินไปดูด้วยครับ ครับเข้าใจครับเข้าใจหมดเลยครับ ครับ เข้าใจถึงความยากลำบากอยากให้สบายครับ